ครับตอนนี้หลังจากเราแก้ไขแล้วเป็นไงมา test กันแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ตอนนี้ดีมากครับผม ไม่สะดุดไม่อะไรแล้วผม ตอน เอ่อตอนเราติดไฟแดงก็ไม่เป็นไรครับผม เครื่องเดินเรียบดีครับ
แต่ว่าเป็นไงบ้างคันลงคันเร่งเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เหยียบเหมือนดังใจแล้วครับ
เหยียบเป็นไง <laughs> นิ่มไหมคันเร่งเบาเลยไหม
<laughs> โอ้นิ่มนิ่มมากครับผม นิ่มนิ่มจริงๆครับผม
เออ ติดเท้าเลยใช่ไหม
ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูอาการ Honda City นะครับ คันนี้เปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วนะครับ เป็นหัวฉีดเคฮิน ลูกค้ามาจากศรีสมานนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการจอดรถติดสั่นแล้วก็เปลืองแก๊สนะครับ จากที่ดูก็น่าจะมีแก๊สรั่วนะครับ มีคราบแก๊สออกมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันนะครับ จากที่ดูก็นิ่งปกติดีนะครับ แต่เดี๋ยวลองถอดหัวฉีดออกมาล้างกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาล้างหัวฉีด Honda City นะครับ คันนี้ไปแปลงเป็นหัวเคฮินนะครับ สีฟ้า มากับอาการเปลืองแก๊สนะครับ แล้วก็มีรอบเดินสั่นนะครับ เป็นมาได้ประมาณเกือบเดือนนะครับ เดี๋ยวเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งแล้วนะครับ จากที่ดูก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีหัวไหนดำมาก ปัญหารั่วซึมก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะเราจะล้างกันนะครับสองครั้งครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ด้วยระบบปัดชิ่ง เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนน้ำที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองครับเราเริ่มล้างน้ำที่สองกันนะครับ เริ่มล้างน้ำที่สองแล้วนะครับ ดูก็โอเคดีนะครับ ปัญหารั่วซึมไม่มี เดี๋ยวเราล้างกันสองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ด้วยระบบฟัชชิ่ง เดี๋ยวให้ดูสภาพน้ำที่หนึ่งนะครับ หลังจากล้าง ตอนนี้เป็นสภาพน้ำที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ดำมากนะครับ แต่ว่ามีเศษตะกอนอยู่ ไม่มากเท่าไหร่ ถือว่าค่อนข้างสะอาด เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ ครับ มาเทสรั่วนะครับ Honda City หัวเคฮินนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีรั่ว เดี๋ยวไปเทสรถกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา ฮอนด้าซิตี้ นะครับคันนี้มาจากศรีสมานนนทบุรีนะครับ สอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
อ่ารถวิ่งแล้วมัน มันไม่เรียบครับผมเหมือนเครื่องยนต์มันเดินไม่เรียบครับ ยิ่งตอนติดไฟแดงเนี้ยจะจะ เอ่อรถมันจะสะดุดครับผมสะดุดนิดๆสะสะดุดมากเลยครับผม เครื่องมันเหมือนเดินไม่เรียบครับ เดี๋ยว เอ่อตัววัดรอบก็จะตกครับผม
ครับตอนนี้หลังจากเราแก้ไขแล้วเป็นไงมา test กันแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ตอนนี้ดีมากครับผมไม่สะดุดไม่อะไรแล้วผมตอน เอ่อตอนเราติดไฟแดงก็ไม่เป็นไรครับผมเครื่องเดินเรียบดีครับ
แล้วเป็นไงบ้างคันลงคันเร่งเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เหยียบเหมือนดังใจแล้วครับ
เหยียบเป็นไง <laughs> นิ่มไหมคันเร่งเบาเลยไหม
<laughs> โอ้นิ่มนิ่มมากครับผมนิ่มนิ่มจริงๆครับผม
เออ ติดเท้าเลยใช่ไหม
ครับ
ติดเท้าเลยนะลูกค้าบอกว่าติดเท้าแล้วตอนนี้ผ่านไหมลูกค้าอย่างงี้
โอ้ผ่านครับผมผ่านแน่นอน
ผ่านนะอ๋อโอเคก็ขอบคุณลูกค้าจากศรีสมานนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ฮอนด้า City คันนี้ จากนนทบุรีนะครับ ไปแปลงหัวมา มากับอาการสั่นกับเปลืองแก๊สนะครับ ก็ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อย เดินทางปลอดภัยครับลูกค้า